นี่จ้าหน้าร้านอาหาร มั่งมีคาเฟ่แอนด์เรสเตอรอง
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
อ่า ตอนนี้เราก็
I'll be making moves.
กลับมาจากพัทยากันแล้วค่ะ มาแวะบางแสนนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดี <laughs> เรา <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีพามาเลี้ยงอาหาร เลี้ยงเปล่าไม่รู้ว่าเราพูดว่าเลี้ยงแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงแหละ <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีพามาเลี้ยงอาหารค่ะ ร้านมั่งมีนะคะ อาหารน่าทานมาก ด้วยความหิวเราก็ซัดกันไปแล้ว
แหนมอะไรพวก
อันนี้คือ ยำถั่วพูค่ะ
เพราะเพราะเอ็นไก่
อันนี้อะไรจ้าหนู
ข้อเอ็นไก่
ลาบแซลมอน อันนี้
มันหนมหนม
วิญญาณปลาหมึกผัดไข่เค็ม
หนมดุก
อันนี้ปลากระพงฟู ใช่ไหม ไม่ใช่ปลาดุกฟูใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ปลาทูน่าฟู
ทูน่า
อ๋อ ปลาทูน่าฟู อันนี้เอ็นไก่ แหนม แหนมเอ็นไก่ทอด ไกลๆโน้นคือ
ส้มตำมาแล้วจ้า
ส้มตำไก่ อ่า
ส้มตำกระด้งค่ะไม่ใช่ส้มตำถาดนะคะ
จ้า จ้า แล้ว
ส้มตำกระด้ง
ชามสุดท้ายค่ะ
อ๋อแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวแต่มันเป็นไข่ปลาเรียบ
เหลือแต่ วิญญาณ
เรียบเทียบค่ะ
เอ อ ร้านนี้นะคะ กาแฟก็อร่อยค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างนะคะ น้ำชงน้ำดื่มอร่อยหมดสัง อืม อร่อยอร่อยกันนะคะ ร้านนี้บรรยากาศดีมากค่ะ จัดร้านสวยมากเลย มีต้นไม้เยอะ มีไอน้ำด้วย
แล้วหนอว่าจะกลับไปบ้านหรือกลับไปร้าน เวลาหนูอยู่บ้านยายก็กลับประมาณ ตีสามตีสี่
มีมีสี่สามบ้างวะ
ไม่มี
มี
อืมอร่อยไหมลูก
นี่ถามนนท์ดิ
ส้มตำอร่อยนะ
ต้าอร่อยไหมลูก
ถามนนท์ว่าเกิด
อร่อยไหมคะเจ๊กุ้ง
เต็มปากค่ะ เต็มปาก
<laughs>
ค่ะ
เฮียหมายกินอะไรอร่อยมั่งคะวันนี้
ไม่
โอ้
เกียนเราเกิด
กินไม่ลงเลยใช่ไหม
อร่อยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ไม่เหลือ
<laughs>
เต็มปากเต็มกระด้งค่ะ
แปลกดี มันแปลกดี
อะไรจ๊ะ
เนี่ย
อร่อยไหม
ปลาทูน่า
อร่อยหรือไม่อร่อยดูจาก จากอาการของทุกคนก็รู้ มีอยู่สองอย่าง ไม่อร่อยก็หิว นี่จ้า
ซ้ายสาม สุขุมวิทอ่ะ
โอเค
ปลาทูน่าฟูค่ะ
มีเส้นชื่ออะไร ชัยพฤกษ์ชัยพฤกษ์ชัยพฤกษ์เออวิ่งตรงไปแล้วก็
ไม่เคยกินเลย เคยกินแต่ปลาดุกฟู
แล้วก็เลี้ยวซ้ายมา
อันนี้เป็นปลาทูน่าฟู
มา ห้าร้อยเมตร
อันนี้อร่อยนะคะ
นี่ เจ๊กุ้งจะสาธิตการกินค่ะ ปลาทูน่าฟูค่ะ
เต็มเลย
อร่อยยืดหน่อย
ที่นี่ก็เหมือนกันนะ
อืม
แต่นี่อยู่ในซอย ไม่ที่นี่
เจ๊กุ้งกินอะไรก็น่าอร่อย
ตอนแรกเขาทำเนี้ย แล้วเขาไล่ พอไล่เสร็จก็โอเคเราเคยเข้าไป
อืมใส่น้ำจิ้มลงไป
แสดงว่าแต่แรกแล้ว ที่แรกมันก็ท้ายท้าย
อื ม
ท้ายหาด
เต็มเต็มคำ
ถ่ายรูปมานี่ก็ท้ายหาด
อื ม
อือหือ
ท้ายหาดได้
นี่นะคะ
อ่า ไหนไหนไหน อือหือ อือหื
อือหื
อ
อ
สุดยอด
มีช่วงเข้าไปช่วงแรกมันไปพวกเรือ
สุดยอด <laughs>
มา
อืม
ก็
คล้ายๆเกล็ดขนมปังอ่ะแต่มันก็อร่อยอ่ะ
สงสัยเขาคลุกเกล็ดขนมปังแหละ
อืม
เราก็แล้วที่เรา
โอ้ยอันนี้
ก็จริงนะเนี่ยเออแต่เด็กเข้าก็เสีย
เมนูของหวานจ้า สวยมากเลย
เสียรอยครึ่งหนึ่งนะเออเข้าไปเข้าไป
อันนี้เป็นเมนู Happy Birthday ใช่ไหมคะ
ดูแล เออหกสิบนะ
อ๋อเป็น
จ้ะ
หกสิบก็
signature
เข้าฟรีเข้าฟรีเข้าไปดูแล
อืม
ที่ว่าคุณผมไม่ไปเล่น
อืม
อ่ะช่วยกันร้องหน่อย
Happy birthday to you
จริงไม่เคยเปิด
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday มีเสียงกลองด้วย
Happy birthday Happy birthday Day to you
คือ คือฟังแล้วนะเราคิดว่าเราคิดว่าเราจะไปเมื่อไหร่
นะคะเมื่อกี้เจ้าของวันเกิดบอกว่า
หนึ่งสองสาม
ร้อง Happy Birthday ไม่คึกคักขอใหม่ค่ะ One two three Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you and me
Happy birthday to you
โอเค กินได้
ไม่ไม่ใช่ดิเขาไม่เป่านะเวลาเราใช้ราดนมแทน
หึ อ๋อเอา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 เลยเอาเลย
คือคือราดอะไรอ่ะ
เอาเลย
อืม
อันเนี้ยราดได้ไม่ราดก็ได้แล้วแต่
นะ
เอารีบกินเลย
เรา
ไอติม
อืม
อ่า
ละลายหมดแล้ว
กินเลย
อืม
อือหือ
กินเลยจ้า
อืม
แหม
อันนี้อร่อย
มีการร้องเพลง ร้องเพลงไม่ถูกใจ ไม่ยอมรับต้องร้องใหม่
เฮ้ยตาต้าเร็วอร่อย
สุดยอด อันนี้คืออะไรนะ
เฟรน French toast
French toast
ไม่มันมันคืออะไร
เป็นขนม
ขนมปัง
ขนมปังไส้อะไรเนี่ยทุกอย่างอ่ะ
อ่ะกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
ต้องใช้มันเยอะ
ต้องมีพิธีด้วยใช่ป่ะ
กระทะแล้ว
อ่ะ
เนี่ย
พอกินได้ไหมนมข้นอ่ะ
ราด
มันกินทุกอย่างราดหมด
ราดเลยราดเลย
จดแล้ว
ไม่ต้องราดมันหวานแล้ว
ไม่บอกก็ไม่รู้
ราดเลย
ไม่ต้องราดหรอกเฮีย
ไม่บอกก็ไม่รู้ ไม่รู้ก็กินได้
อืม
อืมถ้าอร่อยเนี่ยอร่อย
อ้าว
หวาน
กระทะ
หวานนะ
นี่คือปุ่มเรียกพนักงานค่ะ บริเวณร้านนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมาก ร้านอาหารที่เรามากินก็ใช้พัดลมฮาตาลินะคะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.